เติมเงิน กี่บาท เสร็จแล้ว
เครื่องยนต์ธรรมจุก
อ่ะอันนี้ก็ ยางรองขอบไม่มีอีกแล้ว ต้องได้ตัดสายหน่อยตัดสายกี่เส้นก็หมดอีกแล้ว ตัดไปหนึ่งเส้น รูป ดูตะปงตะปูแล้ว นี่เลยตัดใส่ไปเลยแจมแจม โอเคเรียบร้อย ตั้งโซ่ ลื่นๆนิ่มๆ ที่นี่บริการรับเติมลมปะยางจ้า โอ้โหตอนนี้ก็กำลังล้างอัดฉีดคันนี้นะครับ ฝุ่นเต็มบ้านเกอะเลยนะครับตอนนี้รถวิ่งขนดินนะครับ ฝุ่นตลบอบอวนนะครับ นี่แค่วันสองวันนะครับฝุ่นเกลอะเลยครับเนี่ย เนี่ย เยอะมาก เต็มบ้านเลยกวาดเช็ดถูทุกวันนะครับเนี่ย ล้างใหม่ๆก็ฝุ่นติดเต็ม ครับสำหรับเครื่องยนต์เครื่องนี้นะครับก็ ไฟนะครับยังไม่ ดีพอนะครับเนี่ยเดินเบานิ่งได้นะครับแต่ บิดสุดๆบิดแรงๆนี่ยังไม่สะใจนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องใช้ระบบ เปลี่ยน กล่องเพิ่มรอบเพิ่มไฟขึ้นไปนะครับเนี่ยกล่องตระกูลนูโวนะครับใส่เข้าไปเลย นี่ครับกล่องแต่งกล่องโมสนใจก็ทักได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำคลาสซิ่งครับก็ดียังใหม่ๆอยู่เลย
คัดเดิมไม่จบครับ
คัดเดิมไม่จบอยากได้คัดมือ สั่งเชื่อมติด ตายเลยอ่ะเดี๋ยวจัดให้
แก้ศูนย์แก้ศูนย์
อ่ะ เคาะขี้เอาก่อน
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วเรียบร้อย
กลับบ้านได้
กลับบ้านได้